ค่ะผู้ยังผู้ไหนมองไรตกมั่งเนาะค่ะ แต่ที่นี่หนองคายค่ะพี่น้องคะเนาะค่ะอำเภอโพนพิสัยเนาะค่ะจังหวัดหนองคาย เจ้าเตี้ยหนาวฝนพี่ๆน้องๆก่อนค่ะ ที่นี่หนองคายนะคะ ที่นี่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายจ้า มาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะคุณยายวันก็ออกไปท้ายให้พี่ให้น้องเบิ่งกันไก่ๆกับอะไรเนาะค่ะ ฝนค่ะไปได้ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เพื่อนๆจ้ะซ่อมแซมตั้งแต่หลังคาอันว่าให้ฝนมันรั่วเนาะค่ะหม่องสำหรับหน่อยเพื่อนพี่น้องเพิ่นกะบ่อยากให้มันเปียกเนาะค่ะ แต่ว่าก็บ่ได้ให้ออกมาเด้อพี่น้องเพราะค่ะบ่ได้ให้ออกมานะคะ เพราะว่าฝนนะคะ เด็กๆจะออกมาถูกน้ำฝนเนาะค่ะผู้ยังผู้ไหนมองไรตกมั่งเนาะค่ะ แต่ที่นี่หนองคายค่ะพี่น้องคะเนาะค่ะอำเภอโพนพิสัยเนาะค่ะจังหวัดหนองคาย เจ้าเตี้ยหนาวฝน เอ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ยเมาฝนบ่เสียว โอ้พี่น้องเจ้าเตี้ยหนาวฝนวิ่งแก่นเลยค่ะ วิ่งแก่นมานอนไต่เปเนาะค่ะพี่น้องคะ มานอนไต่เปเลย เพื่อนเพื่อนเห็นบ่เนาะจ้าพง หญ้ายายอ่อนถือฝนเอ้ยทำไมถึงตก <laughs> บอกว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้า ค่ะแม่วันก็ออกไปท้ายให้พี่ให้น้องเบิ่งกันไก่ๆกับบ่ได้เนาะค่ะ ฝนค่ะ เอ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ยเมาฝนบ่เสียว โอ้ยทำไมถึงตก บอกว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้า ค่ะพี่พี่น้องน้องๆก่อนค่ะ ที่นี่หนองคายนะคะ ที่นี่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายจ้า มาอีกแล้วค่ะ มาอีกแล้วค่ะเดี๋ยววัน <laughs> แม่นางเลี้ยงหลานค่ะไอ้แค่สำหรับไปนั่งเลี้ยงหลานวันนี้สงสัยบ่ให้ออกมาข้างนอกหรอกจ้าน้องบีมออกมาบ่ได้เด้อค่ะ เนื่องด้วยบัดนี้ ทั้งลมทั้งอันนี้เนาะค่ะหญ้ากำลังสวยๆงามๆพี่น้องถือฝนนะคะถูกฝนสวยแบบงามเลยพี่น้องจ้าเนาะค่ะสวยแบบงามเลย มาอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเสียงแจ๋วๆไม่ไงออนรายงานแล้วพี่น้องเอ้ยรายงานลีกกันเด้อค่ะ รายงานเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก่อนค่ะ ที่นี่หนองคายนะคะ ที่นี่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายจ้า มาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะเพื่อนจ้าเพื่อนจ้าดูเอาเด้อค่ะ พี่น้อง ตกลงมาอีกแล้วเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยจ้า มึงหยาเพิ่นก็ได้น้ำฝนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้น้ำฝนแม่วันก็ออกไปท้ายให้พี่ให้น้องเบิ่งกันไก่ๆกับบ่ได้เนาะค่ะ ฝนค่ะ บัดนี้ ทั้งลมทั้งอันนี้เนาะค่ะหญ้ากำลังสวยๆงามๆพี่น้องถือฝนนะคะ ถูกฝนสวยแบบงามเลยพี่น้องจ้าเนาะค่ะ สวยแบบงามเลยเพื่อนๆจ้าซ่อมแซมตั้งแต่หลังคาอันว่าให้ฝนมันรั่วเนาะค่ะหม่องสำหรับโอ้ตกอีกแล้วตกอีกแล้วพี่น้อง ถามว่าฝนเจ๊วัน <laughs> แม่นั่งเลี้ยงหลานค่ะไอ้แค่สำหรับไปนั่งเลี้ยงหลานวันนี้สงสัยบ่ให้ออกมาข้างนอกดอกจ้าน้องบีมออกมาบ่ได้เด้อค่ะเนื่องด้วยเพื่อนจ้าเพื่อนจ้าดูเอาเด้อค่ะพี่น้อง ตกลงมาอีกแล้วเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยจ้า มึงหยาเพิ่นก็ได้น้ำฝนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้น้ำฝนกำลังแล่ปืดปือมาอีกแล้วค่ะ แล่ปืดปือมาอีกแล้วที่ไหนตกมั่งบัดนี้ ทั้งลมทั้งอันนี้เนาะค่ะหญ้ากำลังสวยๆงามๆพี่น้องถือฝนนะคะ ถูกฝนสวยแบบงามเลยพี่น้องจ้าเนาะค่ะสวยแบบงามเลยทำไมถึงตก <laughs> บอกว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้า ทำพี่ฝนค่ะ โอ้ยทั้งลมพี่น้องบัดที่นี่ ทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะโอ้ยผัดใส่หัวใจอ่อนพี่น้อง เปียกเอเละเลยนะจ๊ะพี่ๆน้องๆก่อนค่ะที่นี่หนองคายนะคะที่นี่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายจ้า มาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะฝนค่ะฝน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 ตกมาลูกโปกปากลงมาจะได้ควายอัน มาแบบว่ามีปีมีคุยเพื่อนเพื่อนเอ้ยเพื่อนเพื่อนจ้าเนาะค่ะโอ้ตกอีกแล้วตกอีกแล้วพี่น้อง ถามว่าฝนถามว่ากบเอ้ยทำไมร้องไห้และหลั่งน้ำตา บอกว่าหัวใจของข้าคิดถึงแก้วตาจึงร้องไห้ว่าสั้นว่าสั้นพี่น้องโอ้ยข่อยละเงือดไหล จะได้คอยสวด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 มา บานตบมือเอาโลดพี่น้องบาดที่นี่เพื่อนจ้าเพื่อนจ้าดูเอาเด้อค่ะพี่น้อง ตกลงมาอีกแล้วเย็นชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำเลยจ้า มึงหยาเพิ่นก็ได้น้ำฝนเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นได้น้ำฝนได้วัน <laughs> แม่นั่งเลี้ยงหลานเนาะค่ะไอ้แค่สำหรับไปนั่งเลี้ยงหลานวันนี้สงสัยบ่ให้ออกมาข้างนอกดอกจ้าน้องบีมออกมาบ่ได้เด้อค่ะเนื่องด้วยพี่ๆน้องๆก่อนค่ะที่นี่หนองคายนะคะที่นี่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายจ้า มาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะเพื่อนๆจ้าซ่อมแซมตั้งแต่หลังคาอันว่าให้ฝนมันรั่วเนาะค่ะหม่องสำหรับเป็น ฝนตกลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย เทลงมาเทลงมาพี่น้องเบิ่งเอา <laughs> เอ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ยเมาฝนบ่เสียว โอ้ยวัน <laughs> แม่นั่งเลี้ยงหลานค่ะไอ้แค่สำหรับไปนั่งเลี้ยงหลานวันนี้สงสัยบ่ให้ออกมาข้างนอกดอกจ้าน้องบีมออกมาบ่ได้เด้อค่ะเนื่องด้วย มาอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเสียงแจ๋วแจ๋วไม่ไงออนรายงานแล้วพี่น้องเอ้ยรายงานลีกกันเด้อค่ะ รายงานเพื่อนๆเอ้ยทำไมถึงตก <laughs> บอกว่าฝนตกเพราะกบมันร้องเรียกฝนบนฟ้า ค่ะบัดนี้ ทั้งลมทั้งอันนี้เนาะค่ะหญ้ากำลังสวยๆงามๆพี่น้องถือฝนนะคะถูกฝนสวยแบบงามเลยพี่น้องจ้าเนาะค่ะสวยแบบงามเลยมาอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเสียงแจ๋วๆไม่ไงออนรายงานแล้วพี่น้องเอ้ยรายงานลีกกันเด้อค่ะ รายงานเพื่อนๆเอ้ยเพื่อนเพื่อนเอ้ย เพื่อนเอ้ยเมาฝนบ่เสียว ไม่ได้ค่ะพี่น้องคะคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะอ๋อค่ะผู้ยังผู้ไหนมองไรตกมั่งเนาะค่ะแต่ที่นี่หนองคายค่ะพี่น้องคะเนาะค่ะอำเภอโพนพิสัยเนาะค่ะจังหวัดหนองคายเจ้าเตี้ยหนาวฝน มาอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเสียงแจ๋วๆไม่ไงออนรายงานแล้วพี่น้องเอ้ยรายงานลีกกันเด้อค่ะ รายงานเพื่อนๆมาอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเสียงแจ๋วๆไม่ไงออนรายงานแล้วพี่น้องเอ้ยรายงานลีกกันเด้อค่ะ รายงานเพื่อนๆพี่ฝนค่ะ โอ้ยทั้งลมพี่น้องบัดที่นี่ ทั้งลมทั้งฝนเลยค่ะโอ้ยผัดใจหอดใจอ่อนพี่น้อง เปียกเอเละเลยนะจ๊ะ งามเลยค่ะญาติเนเปียของยายอ่อนพี่น้อง งามเลยเนาะค่ะงามเลยเนาะค่ะมึงดู ไหลมาขางกำแพงประมาณนี้แหละพี่น้องอ๋อค่ะผู้ยังผู้ไหนมองไรตกมั่งเนาะค่ะแต่ที่นี่หนองคายค่ะพี่น้องคะเนาะค่ะอำเภอโพนพิสัยเนาะค่ะจังหวัดหนองคายเจ้าเตี้ยหนาวฝนด้วยฝนเนาะค่ะเนื่องด้วยฝนเนาะค่ะพี่น้องคะนี่ผู้กำลังงันซองหนาซองหลังโดหนาโดหลังเบิ้งอยู่นี่พี่น้อง ไม่ให้รั่วเนาะค่ะทำไม่ให้รั่วเพราะว่าคนเลี้ยงร้านพุ่นน่ะ งามเลยค่ะญาติเนเปียของยายอ่อนพี่น้อง งามเลยเนาะค่ะงามเลยเนาะค่ะมึงดู ไหลมาขางกำแพงประมาณนี้แหละพี่น้อง มาอีกแล้วจ้า พี่น้องจ้าพี่น้องจ้าเสียงแจ๋วๆไม่ไงออนรายงานแล้วพี่น้องเอ้ยรายงานลีกกันเด้อค่ะ รายงานเพื่อนๆกำลังแล่พืดปือมาอีกแล้วค่ะ แล่พืดปือมาอีกแล้วที่ไหนตกมั่งเพื่อนๆจ้าซ่อมแซมตั้งแต่หลังคาอันว่าให้ฝนมันรั่วเนาะค่ะหม่องสำหรับเพื่อนๆจ้าซ่อมแซมตั้งแต่หลังคาอันว่าให้ฝนมันรั่วเนาะค่ะหม่องสำหรับพี่ๆน้องๆก่อนค่ะที่นี่หนองคายนะคะที่นี่อำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคายจ้า มาอีกแล้วค่ะมาอีกแล้วค่ะก็ตกอีกแล้วตกอีกแล้วพี่น้อง ถามว่าฝนเอ้ย ฝนตกลงมาแล้วพี่น้องเอ้ย เทลงมาเทลงมาพี่น้องเบิ่งเอา <laughs> พุ่นน่ะ งามเลยค่ะญาติเนเปียของยายอ่อนพี่น้อง งามเลยเนาะค่ะงามเลยเนาะค่ะมึงดู ไหลมาข้างกำแพงประมาณนี้แหละพี่น้อง ไหลมาข้างกำแพงก็จะประมาณนี้เด้อเพื่อนเพื่อนพี่ๆน้องๆขี้เอเตอร์จ้าเนาะค่ะมังไหลมาเบิดตาแล้วก็ซ่อมแซมตั้งแต่อัน อันตรงหลังคานี่แหละถามว่ากบเอ้ยทำไมร้องไห้และหลั่งน้ำตา บอกว่าหัวใจของข้าคิดถึงแก้วตา จึงร้องด้วยฝนนะคะเนื่องด้วยฝนนะคะพี่น้องคะนี่ผู้กำลังงันซองหนาซองหลังโดหนาโดหลังเบิ้งอยู่นี่พี่น้อง ไม่ให้รั่วเนาะค่ะทำไม่ให้รั่วเพราะว่าคนเลี้ยงหลานโอ้ตกอีกแล้วตกอีกแล้วพี่น้อง ถามว่าฝนเอ้ยทำไมถึงตก <laughs>